พี่น้องมาเมื่อนี้กินข้าวนาพี่นะครับ
จิ้มแล้ว
ว้าว
ตำมะลุงติ้ง
มันไม่มีฝาหรอกฝา
นะ
ตำมะลุงติ้งตำมะหุง
ใส่ขยะ
<laughs>
ตำตุ้งติ้ง
ไปเก็บอยู่เอง
ตำตุ้งติ้งเรากินขึ้นหลายเลยครับบอส
เมื่อนี้คืออยาก
ต้มไข่
คือหยิบช่วงไหม
เดี๋ยวว่าหลักเก
น้องเทียม
กินแล้วบอกไก่ๆกันเท่า
เอาเลิศเค้กน่ารักจังเลยโอ้
สมงัวเอาบอสกินอยู่ตี
เค้ก
กินเลยเนาะ
เอาตี
ทำไมไม่ใส่ อาจาสเหรอ
หมูเตะ ตำหมกฮุง
อันนั้นเป็นอันนั้นอันนี้เป็น
กินข้าวนาฟินครับ นี่แหละชีวิตเจ้าของร้านพี่น้องเอ้ย
หมูเตะ ตำข้าวโพดก็เป็นตะแซ่บ
อันนี้ตำปูปลาร้าเหรอ
วรา
ใช่น้ำปูปลาร้า
น้ำปลาแรก
ตำมั่วตำข้าวโพด ที่เรียกว่าเอาซี่ตำหมดละ
เนี่ยกันนะตี
ก็จะเอาซี่ตำหมดแล้วมันหลายขวด
ปูปลาร้า
ร้านไหนนะรี
ร้าน
ร้านอะไรเนี่ย
แม่สี
แม่สี
เนี่ย
แม่สีเลื่อน
มีสีแล้วของเขากับมี
ร้านไม่ใช่สี
เราเลยมาขายตำบักหุ่ง
ก่อนออกมา นาทีปั๊บไปกินข้าวโอ้ยกินของมันไกลเรานี่ฮะ
เออ คือกินดีกว่านี้
เขาต้องใจเป็นไทยหน่อย
โทษมันอีก
มึงกินหลายเนาะ
นี่เขาขว
เสียบให้
เอารถเกือบมาทัน
อร่อย
เนี่ย
เพราะว่ากุ้ง
ทุกคนหันมาแล้วก็ยิ้มใส่บอดหมดทุกคนเลยที่ขับผ่าน
เพราะว่า เออนั่งกินก่อน
คอยดูนะจริงๆนะคอยดูนะ
นี่เหรอ
เมื่อกี้แม่ดูแล้ว6-7 คันหันมาแล้วก็ยิ้ม
อ้าว
เป็นว่าสงกรานต์เราก็ต้องมา
ต้องดู
โอ้ยเส้นนี่มันเส้นนี่เขามาซื้อของกินเหรอนี่เหรอ
นัดเวลาเลยเด็กน้อยเล่นน้ำสักบ่าย 3 5 โมงเย็นกลับไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาแต่งตัวทำงาน ชีพ
มาเนี่ยเขา
เหนื่อย
เออมีเขาเด้อ
เออเออ
เริ่มทรงรถทัวร์มา
เอากินข้าวจ้า
กับบักฮุงรุงติงโต
กินไหมแม่ เดี๋ยววันนี้ส่งรถทัวร์มาให้ดอก
ยังอ่ะ
แคบหมูมันดอกมันเบิดเลยเด้
บอกกลับบางกระสอบเอ้าไปยังไม่ยังกินมาเลย
เมีย โอ้ครับบอส แม่เราสิกลับสิฟ้ามาขี้ง่าบ่
มันจะมาไงบุญเนาะต้องค่าสอบหรอ
เออก็เป็นอย่างเดี๋ยวฝากรถตู้มาดีกว่ามื้ออื่นก็ฮอดแล้ว
หัวแล้ว แจ้งหัวเลย
พี่น้องป้องตาย
แมทธิว มันเท่าแล้วบ่
ใช่ว่า
อร่อยไหมแม่ บอสพี่อยากจะบอกซื้อฟัง
ว่า
ข้ามีเสียไปซื้อของอยู่ร้านกล้านะ
แม่เดียวเดียวแม่เดียวเอ้ย
อันเพิ่นเลยยืนหานะ
กินข้าวกินข้าว
ยืนหาใจเงิน <laughs> พูดว่าเขาเอินระหว่างไหน
ว่า
อันพี่ยับไปจ่ายฟังคุณกันเลยนะครับอ้ายมัน
เอาเมื่อกี้เขาเกิดไหนล่ะ
อ้ายมัน
ได้
อันนี้ตัวแม่คอย ให้เกียรติด้วยค่ะเรียกแม่ค่ะเขาเนาะ
จริงเหรอ
จริง แม่แจ้งมาป่าในหัวหอมแล้วน้องมันเด็กหน่อยอีหลี
ลูก เอื้อยก็ได้เอื้อยก็ได้ ไม่แต่ว่าบางหมู่บ้านเขาจะเรียกคนที่เป็นพี่ไปแล้วผู้หญิงด้วยกันเขาเรียกว่าอ้ายโหมด
เออ
<laughs> กดไปก็
ไอเอิญไอ
เออ แนวกินพี่น้องเนาะ
ไปเที่ยวบาร์ก็เรียนมากไหมไม่ต้อง
มาเด้อมาเด้อ ที่ฟินคลับนะครับฟินฟิน
ราคาเครื่องดื่มหลักร้อย
ทานข้าวแบบฟินฟินที่หน้าฟินคลับ
แล้วเชียร์รีวิวให้บ้างหรือไม่หรอกเดี๋ยวมารีว่าเข้ามาฟินคลับต้องเป็นไงบ้างเดี๋ยวมือแรกรีวิวให้บ้าง
คือว่ามีอาหารใหม่เขามาอีกแซ่บๆมาสั่น
เดี๋ยววันนี้รีวิวอาหารด้วย
โอ
เมนูอาหารของทางร้าน
้ เลิศเลย
ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มีแต่เครื่องดื่มนะอาหารก็มีเยอะสวัสดีครับมากินข้าวด้วยอ่ะ
บอสพยาบาลมักติดสมพี่น้อง
น้องส้ม
มันนัวใช่ไหมวะบอส
เมื่อเนี่ยกินยา ไป2 เม็ด4 เม็ด
รับดีขนาด
ตื่นมาเศร้าเลยวะ
สวงเลย
เพราะอาการแบบว่า ริมดีริมดีอยู่เมื่อคืนนี้
ผมก็ได้ยินเสียงว่าอยู่
ว่า
ตอนตี 3นี้เสียงบอลอยู่
รัดคุณได้ยินเสียง
ที่มาไว้ทั้งเถื่อนเหรอวะเยอะเสียงประตูเปิด
เอากระเลิกงานกับฟ้ากันกลับเลยกับประเทศอย่างเนาะ
ประตูเปิดบางอย่างนึง
ไม่ไหวดิเมื่อคืนนี้คันไปเนี่ยอาจจะมีอย่างเกิดขึ้นนี่ก็ไม่ไหว ก็เลยบ่มีอย่างเกิดขึ้นเลยก็นอนอย่างเดียว
เลยเอาเขาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
จะกินอาหารตามสั่งครับพี่หนุ่มร้าน
พี่น้องเห็นบอสบิ๊กกินข้าวแล้วมาหิวแท้บัดทีนี้ ท้องร้องจอกจอกแล้วบัดนี้เอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดสิไปหากินคือเพิ่นได้ ไปซื้อมาแต่ไสล่ะส้ม <laughs> เว้าแล้วก็ไปหากินข้าวร้านครูชินจังก่อนนะหิวข้าวจ้าหิวข้าวเห็นบอสบิ๊กกินแล้วก็ เห็นครูชินจังเลารีวิวร้านเลาอยู่เดะจ้าตำบักหุ่งร้านเลาเป็นตาแซ่บตาแซ่บ แกงหน่อไม้หมู่นั่น นึ่งปลาหมู่นั่นโอ๊ยเว้ามาแล้วคือหิวแท้ไปหากินข้าวก่อนเด้อจ้า ไปหากินข้าวร้านครูชินจังก่อน